แล้วก็ในสมัยสุโขทัยในสมัยอยุธยาเราคงเดินตามประเพณีในศาสนาพราหมณ์ดังที่ว่าเนี่ยครับผม มาปรับปรุงเพิ่มเติมส่วนที่เป็นพิธีทางฝ่ายพระพุทธศาสนาขึ้นในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวดังที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วเบื้องต้น เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นทรงผนวดในพระพุทธศาสนา ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่เป็นเวลานานถึง27 ปีนะครับทรงพระราชศรัทธาและทรงพระปรีชาเชี่ยวชาญในทางพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติแล้ว ได้ทรงพระราชดำริว่าประเพณีทางฝ่ายศาสนาพราหมณ์ซึ่งเป็นประเพณีคู่บ้านคู่เมืองนั้นน่าจะได้มีการพิจารณาแต่งเติมประเพณีทางฝ่ายพระพุทธศาสนาเข้าไปให้เหมาะสมกับลักษณะบ้านเมืองของเราที่มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาสำคัญคู่บ้านคู่เมืองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับพระราชพิธีแรกนาขวัญที่มีมาแต่เดิมนั้นก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เติมพระราชพิธีฝ่ายพระพุทธศาสนาเข้าไปเป็นวันแรกที่เรียกว่าพระราชพิธีพืชมงคลซึ่งได้ปรากฏภาพไปเมื่อครู่นี้แล้วในวันวานนี้นะครับในพิธีนั้นก็จะเชิญพระพุทธรูปสำคัญเรียกว่าพระคันธารราชมาประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปสำคัญในงานพิธีนะครับ พระพุทธรูปที่เรียกพระคันธารราชนั้นเป็นพระพุทธรูปที่ย้อนรำลึกถึงปางเหตุการณ์เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาของเราเสด็จไปเป็นสวัสดิมงคลแก่แคว้นคันธาระซึ่งเกิดฝนแล้งชาวบ้านชาวเมืองของแคว้นคันธาระไม่สามารถจะประกอบ การกสิกรรมได้ตามปกติประเพณีของเขา โดยพระเมตตาก็ได้เสด็จไปโปรดนะครับ นี่ก็เป็นตำนานที่ทำให้เกิดพระพุทธรูปปางคันธารราชที่ว่านี้ซึ่งก็เชิญประดิษฐานเป็นพระรูปสำคัญในงานพระราชพิธีเมื่อวันวานนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วบทสวดมนต์หรือบทเจริญพระพุทธมนต์เมื่อวันวานนี้ก็เป็นบทพระ พุทธมนต์ที่เล่าเรื่องเหตุการณ์ดังที่ผมได้กราบเรียนไปเมื่อครู่นี้แล้วนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของการทำพระราชพิธีพืชมงคลเมื่อแรกเริ่มเติมขึ้นมาในรัชกาลพระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การประเพณีแรกนาขวัญในสมัยรัตนโกสินทร์ของเรานะครับ ก็มีสถานที่ประกอบพระราชพิธีโดยปกติที่สม่ำเสมอนะครับก็คือที่ท้องสนามหลวงแห่งนี้เขาเป็นพื้นที่กว้างขวางนะครับเป็นลานอเนกประสงค์เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้อยู่บริเวณด้านหน้าพระราชวังหลวงทำงานพระราชพิธีแรกนาขวัญมาแต่ไหนแต่ไรแต่บางคราวบางสมัยในอดีตนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลก่อนก็เคยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ย้ายการพระราชพิธีนี้ไปประกอบในสถานที่อื่นก็มีอยู่บ้างนะครับเช่นในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวบางคราวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ไปประกอบการพระราชพิธีที่ทุ่งส้มปล่อยหรือทุ่งพญาไท ซึ่งเป็นบริเวณประมาณสักโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเวลานี้เพราะเวลานั้นเป็นแรกสมัยที่ทรงสร้างพระราชวังพญาไทขึ้นแล้วก็เป็นบริเวณพื้นที่ชานพระนครได้ทรงริเริ่มทดลองการเกษตรหลายอย่างแม้สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีรัชกาลนั้นซึ่งต่อมาได้เฉลิมพระยศเป็นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในรัชกาลที่6นะครับก็ได้ทรงทดลองทำนาในพื้นที่บริเวณทุ่งพญาไทหรือทุ่งส้มปล่อยนั้นด้วยนะครับ ใน ยุคสมัยที่เราฟื้นฟูพระราชพิธีนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2503 เป็นต้นมานั้นก็ใช้บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนี้เป็นสำคัญมาโดยตลอดแต่ที่ถือเป็นพิเศษอีกส่วนหนึ่งก็คือเมื่อเสร็จการพระราชพิธีในบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้ว มักจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ที่เป็นพญาแรกนาและเทพีนั้นไปทำกิจพิธีในส่วนเพิ่มเติมขึ้นในบริเวณแปลงนาทดลองในสวนจิตรลดาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสวัสดิมงคลแก่บ้านเมืองสืบเนื่องมาแต่โบราณกาลครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะเพิ่มเติมนะคะตำนานและนิทานไทยก็เชื่อว่าข้าวมาจากเทวดาพระฤาษีและแม่โพสพนะคะ ข้าวที่พระฤาษีได้แนะนำให้มนุษย์ได้รู้จักกินต่อมานั้นที่แท้ก็คือเนื้อหนังมังสาหรือว่าเลือดเนื้อของแม่โพสพโดยที่แม่โพสพได้อุทิศร่างกายตนให้เป็นทานเป็นอาหารของมนุษย์แม่โพสพผู้เป็นเจ้าแม่แห่งข้าวจึงเปรียบเสมือนกับมารดาที่ให้น้ำนมแก่บุตรนั่นเองค่ะ แม่โพสพคือเจ้าแม่แห่งข้าวคือเทพธิดาผู้รักษาข้าวค่ะ
คุณทัศนะครับข้าวนี่เป็นพืชผลเป็นอาหารสำคัญที่เรารับประทานเราได้เลี้ยงชีวิตเรามาโดยตลอดนะครับ เรื่องเกี่ยวกับข้าวนี้คุณทัศนะคงจะมีเรื่องราวหลายอย่างที่จะเล่าให้เราฟังในระหว่างที่พญาแรกนากำลังทำพิธีแรกนาอยู่ในลานแรกนาขณะนี้ครับผมเรียนเชิญคุณทัศนะครับ
ครับ ทุกวันนี้ประเทศไทยเราก็ถือว่าเป็นมหาอำนาจในการส่งออกข้าวไปต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
เราส่งออกข้าวได้ปีละประมาณเกือบ10ล้านตันก็นำเงินเข้าประเทศปีละเกือบ200,000 ล้านบาทนะครับถือว่าเป็นพืช เศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศทีเดียวและนอกจากนั้นข้าวก็ยังถือว่าเป็นแหล่งที่สร้างงานให้กับคนเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับอย่างของเกษตรกรเองเนี่ยก็จะมีถึง 3,700,000 ครอบครัวที่ปลูกข้าวถ้าคิดเป็นรายหัวก็ตก 15-16 ล้านคนนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีคนที่ประกอบการด้านโรงสีก็ดีคนผู้ประกอบการในด้านค้าข้าวส่งออกภายในก็ดีก็คิดว่าเป็นจำนวนคนเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้รัฐบาลเองก็ได้ให้ความสำคัญนะฮะ จึงได้กำหนดให้มีวันข้าวและชาวนาแห่งชาติขึ้นซึ่งเป็นมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2552 นะครับ ได้กำหนดให้วันที่ 5 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันข้าวและชาวนาแห่งชาติครับที่เรากำหนดเป็นวันที่ 5 มิถุนาเนี่ยผมเรียนให้ทราบนิดหนึ่งนะครับว่าสาเหตุก็คือว่า ในวันที่ 5 มิถุนายน พ.ศ. 2489 นะครับพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 นะครับรวมทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบันเนี่ยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมกิจการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่บางเขนและพระองค์ทั้งสองพระองค์นะครับได้ทรงหว่านข้าวในแปลงนาหลังตึกขาวของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งเราก็ถือว่านับเป็นนิมิตหมายที่ดีและก็ถือว่าเป็นวันที่เป็นสิริมงคลแล้วก็คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติอนุมัติให้วันที่ 5 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ ในปีนี้นะครับ วันที่ 5 มิถุนายน 2553 เนี่ยถือว่าเป็นวันข้าวและชาวนาแห่งชาติครั้งแรกนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้โดยจะได้จัดให้มีงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับซึ่งในงานนี้นอกจากจะ เป็นงานเพื่อข้าวและชาวนาแล้วเนี่ยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้กำหนดให้ งานนี้เป็นงาน ที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสมหามงคลแห่งการบรมราชาภิเษกปีที่ 60 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับ เรามีวัน ข้าวและชาวนาแห่งชาติเนี่ยเพื่อเหตุผลใหญ่ๆ2ประการด้วยกันครับก็คือในอย่างแรกเนี่ยเพื่อให้เป็นวันที่ประชาชนเนี่ยได้รำลึกถึงความสำคัญของข้าวในฐานะที่เป็นพืชอาหารหลักของประชาชนไทยมาอย่างยาวนาน แล้วก็เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ชาวนาซึ่งเปรียบเป็นกระดูกสันหลังของชาติที่ได้ปลูกข้าวเลี้ยงประชาชนให้มีอาหารบริโภคกันอย่างอุดมสมบูรณ์ตลอดมาครับ
ครับผมก็เราได้ตระหนักได้รู้เห็นความสำคัญของข้าวว่าเป็น อาหารที่เราได้รับประทานเลี้ยงชีพคู่บ้านคู่เมืองคู่ชีวิตของเรามาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเมื่อวันวานนี้ในคาถาเจริญพระพุทธมนต์ที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ในการพระราชพิธีพืชมงคลนั้นมีอุปมาอุปไมยหรือการเปรียบเทียบอะไรที่เป็นนัยยะสำคัญและเป็นข้อความที่น่าสนใจนะครับ ขออนุญาตเรียนอ่านคำแปลในส่วนที่เป็นภาษาไทยสักนิดนะครับผมว่าเมื่อวานนี้ในคาถาพืชมงคลที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นั้นมีข้อความส่วนหนึ่งแปลไว้ว่าอย่างนี้ครับผม คำสัตย์อันพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด เป็นอัครวาทีในโลกได้ตรัสไว้แล้วว่า ศรัทธาเป็นพืช ตบะเป็นฝนปัญญาของเราเป็นแอกและไถ หิริเป็นงอนไถ ใจเป็นเชือก สติของเราเป็นผานและปะตัก เราคุ้มทางกายแล้วคุ้มทางวาจาแล้ว ประหยัดท้องในเรื่องอาหารแล้ว เราทำสัจจะให้เป็นเหตุการณ์เผด็จความพอใจของเราคือความพ้นหน้าที่ วิริยะของเราเป็นตัวการงานซึ่งนำถึงที่อันเกษมจากโยคะ ไปสู่ที่ไม่กลับ ไปถึงแล้วในที่ไม่เศร้าโศก การทำนาอย่างนี้ใครทำได้อย่างนี้ย่อมมีที่อมตะเป็นผล บุคคลทำนานี้แล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ด้วยการกล่าวสัตย์นี้บุพพรรณพืชและอปรัณพืชทั้งหลายที่หว่านแล้วจงงอกขึ้นในที่นั้นๆต้นไม้ผลทั้งหลายในภูมิมณฑลทั้งปวงซึ่งเป็นพระราชอาณาเขตจงทรงไว้ซึ่งดอกและผลเป็นกลุ่มช่อโดยประการทั้งปวงเทิน นี่ก็เป็นคาถาพืชมงคลเมื่อวันวานนี้นะครับโดยอ้างพระพุทธจริยาที่ ได้ทรงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วด้วยวิริยะด้วยศรัทธาด้วยพระปัญญาด้วยหิริโอตตัปปะต่างๆนะครับแล้วก็เกิดผลก็คือความบรรลุมรรคผลนิพพานนั้นโดยการกล่าวคำสัตวาทีอย่างนี้นะครับในทางโบราณนั้นถือว่าเป็นเครื่องต้นกำเนิดของความเป็นสวัสดิมงคลต่างๆในคาถานั้นจึงบอกด้วยการกล่าวสัตย์นี้คือคำสัตย์ที่ว่านี้นะครับขอให้พืชทั้งหลายที่ได้หว่านขึ้นแล้วจงงอกขึ้นในที่นั้นต้นไม้ผลทั้งหลายในภูมิมณฑลทั้งปวงซึ่งเป็นพระราชอาณาเขตจงทรงไว้ซึ่งดอกและผลเป็นกลุ่มช่อโดยประการทั้งปวงนี่ก็เป็นความผสมผสานกันระหว่างประเพณีทั้งฝ่ายพระพุทธศาสนาศาสนาพราหมณ์และวิถีชีวิตของคนไทยเราคู่บ้านคู่เมืองมาอย่างนี้เป็นเวลาช้านานแล้วครับ
ค่ะนอกเหนือจากคนไทยแล้วที่ว่าข้าวคือสิ่งสำคัญของชีวิตนะคะคนเอเชียทั่วไปก็มีตำนานและนิทานที่เกี่ยวข้องอยู่กับข้าวมากมายนะคะที่แสดงให้เห็น ข้าวนั้นมีความสำคัญยิ่งใหญ่คนเอเชียทุกประเทศต่างยกย่องให้ข้าวเป็นพืชที่วิเศษที่มาจากสวงสวรรค์ค่ะ